Welcome back Drive Auto Review วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การรีวิวสุดพิเศษเกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการยอมรับในฐานะหนึ่งในสุดยอดนวัตกรรมทางทหารของโลก นั่นก็คือ F35C Fighter Jet หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ Lightning II รุ่นสำหรับกองทัพเรือซึ่งในปี 2025 นี้เครื่องบินรุ่นนี้ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อเรามองในมิติของประเทศไทยที่ให้ความสนใจในเทคโนโลยีการป้องกันประเทศขั้นสูง F35C ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะจุดเด่นของมันอยู่ที่การปรับให้เหมาะสมกับการขึ้นลงบนเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่ จึงมีโครงสร้างที่แข็งแรงขึ้นล้อใหญ่ขึ้นปีกที่กว้างกว่า F35A และ F35B รวมไปถึงระบบการลงจอดที่สามารถทนต่อแรงกดสูงได้ ข้อดีอีกอย่างคือการมีระยะการบินที่ไกลขึ้นและการบรรทุกเชื้อเพลิงมากกว่า จึงทำให้ F35C มีขีดความสามารถในการปฏิบัติการที่ครอบคลุมพื้นที่กว้างขวาง ในด้านสมรรถนะ F35C ใช้เครื่องยนต์ Pratt & Whitney F135 ที่ให้แรงขับมากกว่า 40,000 ปอนด์ทำให้สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดเกือบแมท 1.6 หรือราว 1,960 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีรัศมีปฏิบัติการมากกว่า 1,200 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ นี่คือสิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจากเครื่องบินขับไล่รุ่นก่อนๆที่มักมีข้อจำกัดด้านระยะทางนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ตั้งแต่จรวดอากาศสู่อากาศ AIM 120 AMRAAM AIM 9X Sidewinder ไปจนถึงอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้น JDAM และ Small Diameter Bomb ทำให้มันเป็นทั้งเครื่องบินขับไล่และเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดเล็กในเวลาเดียวกัน สิ่งที่โดดเด่นมากของ F35C ก็คือเทคโนโลยีล่องหนหรือ stealth ซึ่งช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์ ระบบออกแบบตัวถังและการเคลือบพิเศษช่วยให้มี RCS หรือ Radar Cross Section ที่เล็กมากแทบจะใกล้เคียงกับขนาดลูกกอล์ฟเมื่อเทียบกับเรดาร์รุ่นใหม่ นี่คือสิ่งที่ทำให้มันสามารถแทรกซึมเข้าสู่เขตป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูได้โดยไม่ถูกตรวจจับง่ายๆ อีกสิ่งหนึ่งที่ควรพูดถึงคือระบบ เอวิโอนิกอัจฉริยะ F35C ใช้เซ็นเซอร์ที่เชื่อมโยงกับระบบประมวลผลข้อมูลขั้นสูง ทำให้นักบินสามารถรับข้อมูลรอบทิศทางแบบเรียลไทม์ผ่าน Helmet Mount Display หรือ HMD ที่แสดงผลบนกระบังหมวกกันน็อกนักบินไม่จำเป็นต้องก้มมองจอคอกพิทบ่อยๆ แต่สามารถเห็นข้อมูลการบินการล็อกเป้าหมายรวมถึงภาพจากกล้องที่ติดอยู่รอบลำตัวได้เหมือนมีดวงตาที่ 2 ที่ 3 สิ่งนี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการต่อสู้และความปลอดภัยของนักบินอย่างมาก ถ้าพูดถึงการใช้งานจริงประเทศไทยเองก็มีความสนใจและติดตามโครงการ F-35 มานานหลายปีแล้วแม้จะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่ากองทัพอากาศไทยหรือกองทัพเรือไทยจะได้เครื่องรุ่น C เข้ามาแต่เมื่อมองในเชิงยุทธศาสตร์การมี F-35C จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถให้ไทยสามารถปฏิบัติการทางอากาศได้ทั้งในระยะใกล้และระยะไกลรวมถึงในพื้นที่ทางทะเลที่กว้างใหญ่การที่ F-35C สามารถประจำการบนเรือบรรทุกเครื่องบินทำให้เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับประเทศที่ต้องการขยายอำนาจทางทะเลในอนาคต ในด้านราคาปัจจุบันข้อมูลในปี 2025 ระบุว่า F-35C มีราคาต่อเครื่องประมาณ 117 ล้านดอลลาร์หรือราว 4,200 ล้านบาทไทยต่อเครื่องซึ่งถือว่าสูงกว่ารุ่น F-35A ที่อยู่ราว 89 ล้านดอลลาร์และสูงกว่ารุ่น F-35B ที่อยู่ประมาณ 104 ล้านดอลลาร์สาเหตุเพราะโครงสร้างและระบบการบินที่ซับซ้อนกว่าสำหรับการขึ้นลงบนเรือบรรทุกเครื่องบิน หากประเทศไทยต้องการจัดหา F-35C จริงๆ ค่าใช้จ่ายจะไม่ได้หยุดอยู่เพียงค่าตัวเครื่อง แต่ยังรวมถึงค่าการบำรุงรักษาค่าฝึกนักบินค่าระบบโลจิสติกส์และโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่ต้องรองรับเครื่องบินรุ่นนี้ คาดว่ารวมแล้วอาจสูงกว่า 200 ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลำหากคิดรวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดในระยะยาว แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความสามารถในการป้องกันประเทศในระดับแนวหน้าที่จะทำให้ไทยมีขีดความสามารถใกล้เคียงกับประเทศมหาอำนาจทางทหาร นอกจากสมรรถนะแล้วความสำคัญอีกด้านคือเรื่องของความร่วมมือระหว่างประเทศ การที่ไทยมี F-35C อาจช่วยเสริมสร้างความร่วมมือกับพันธมิตรในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก รวมถึงการเข้าร่วมซ้อมรบขนาดใหญ่กับประเทศที่ใช้ F-35 อยู่แล้ว เช่นญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย และสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะช่วยเพิ่มศักยภาพการทำงานร่วมกันและความน่าเชื่อถือของกองทัพไทยในเวทีโลก อย่างไรก็ตามก็ยังมีเสียงวิจารณ์เกี่ยวกับ F-35C อยู่ไม่น้อย โดยเฉพาะเรื่องค่าใช้จ่ายที่สูงและการบำรุงรักษาที่ซับซ้อน มีรายงานว่าการบำรุงรักษาเครื่องยนต์และระบบสตีลนั้นมีค่าใช้จ่ายสูงมากรวมถึงปัญหาบางอย่างที่ยังคงพบเจอ เช่นซอฟต์แวร์บางเวอร์ชันที่ยังไม่เสถียร 100% หรือการซ่อมแซมโครงสร้างที่อาจใช้เวลานาน แต่กองทัพสหรัฐอเมริกาก็ยังคงพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อพูดถึงภาพรวม F-35C Fighter Jet ถือเป็นเครื่องบินที่รวมทุกอย่างไว้ในลำเดียว ไม่ว่าจะเป็นความเร็วความคล่องตัวความสามารถในการล่องหนการติดอาวุธที่หลากหลายและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เหนือชั้น แม้ราคาจะสูงและมีข้อจำกัดบางอย่าง แต่ถ้ามองในแง่ยุทธศาสตร์แล้วประเทศใดที่ได้ครอบครองย่อมถือว่าเป็นการก้าวเข้าสู่มิติใหม่ขององค์การป้องกันประเทศ ดังนั้นสำหรับประเทศไทยในปี 2025 การมองไปที่ F35C ไม่ได้เป็นแค่การซื้อเครื่องบินรบ แต่คือการลงทุนเพื่ออนาคตของกองทัพอากาศและกองทัพเรือไทยในภาพรวม ถึงแม้ตอน